กินกับเกี๊ยวค่ะทุกคน
ร้อยกว่า
ก๋วยเตี๋ยวกับเกี๊ยวทอด อืม
เห็นจ้างเขาไล่วันมึงสี่ร้อย ง่ายมั้ยล่ะ ค่าเขามีเท่า แต่จะลาบเองถึง กุ๊กใหญ่ในตัดเลย
กันนะว่าเราพูดว่าเราพูดมันให้เราพูดแล้วก็
อืม
อืมแล้วหน้านี่ละเนี่ยละ ไม่แล้วมันทัน
มาค่ะทุกคนวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอยู่ อยู่บ้านห้วยทรายค่ะทุกคน
เลขม่วงตก
นี่ วันนี้กินเป็นเส้นเล็กนะคะ
โทรหาอีละหันนะ
โอ้
บอก
เต็มกระปูหลายก็ยามันหีอยู่
มามามา
โอ้ยจะนอนเด้
วันนี้บ่มีพริกจี
โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยหลาย ได้หลายเมื่อยหลายเขาว่าไปเลย
ไม่ก็อยากอะไรมันได้
อืม
อืม
ไปสวนแล้วล่าสุด
ก็จ้างเขาให้โต้ยผู้
เออ
อืม
กระตา
จะจะต้น สร้างเขานะหลายร้อยอยู่เขาเอามาเฮอแค่ร้อยห้าสิบ
นั่น
ไปกู้ที่เจ้าสวนนั่นแหละหลัง
เออจะหลังเฮือนนั่นนะ
แต่หัวให้ดีเลย
หลังเฮือนยาย
นี่เด้อค่ะพี่น้อง
จะจะต้นนั่นน่ะได้จะต้น
กินกับเกี๊ยวค่ะทุกคน
ร้อยกว่า กันสร้างมาอีอยู่เขามีมาส่งบัดนี้ก็เลยว่าจะไปหาแถวโงกห้า
อืม อืม
รอรื้อหมอนไหมแก
เป็นครั้งแรกในการกินกับเกี๊ยว
ที่ที่แยกอันนี้ ที่แยกมุกนั่นที่แยกไฟแดงแรกเนี่ยต้นต้นไว้น่ะ
บ่ เออเออ บ่
อืม
บ่เอาหันบ่
เขาไปเอาหลายอยู่นะฮะ เขาไปเอามาปลูกหมอนเนี่ย
ที่ยายสูนใหม่นั่นนะบ่
เออ
อืม
ต้องรอรื้อหมอนไหมยายก่อน
อืม ยายก็ปลูกหมอนปลูกอัน
อืม
อืม
อันนั้นอีเออ
อืม
ปลูกฝ้ายอี
อืม
ผ้าไทยอีเสก่อน
อืม มันได้เสียสามร้อยเนี่ยพอกิน
เกี๊ยวกรอบมาก
หืม
เกี๊ยวกรอบมาก
แล้ว สามร้อยคนนี่กัน
อืมเกี๊ยวกรอบอร่อยมาก
แม่อยู่
หลายใหญ่
เออ
จิ้มกับพริก อืม
เอาละแม่มันก็ไม่รู้ ก็จะรู้กับป้า
อืม
อืมทีหลัง
แบบ อืม อืม กินกับเกี๊ยวอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมมันก็ยังดังเหมือนของเราเอิร์ดเอิร์ด
จับพี่น้อง กินกับเกี๊ยว อืม หุย อืม ก๋วยเตี๋ยวกับเกี๊ยวทอด อืม กะปิ <coughs> โอ้แซ่บ ว้า อืม
ไม่ตั้งไม่ลงดิ เจ้าสองคนว่าไปว่า เดี๋ยวกี้ ผมคือผัดเลี้ยงไม่ผม ลงล่างเลย ไปไหมก่อนละ ผมว่าต้องเป็นหมดด้วย แต่นั่นแหละความหมายผม โอ้ย
อืม อื้อหือ
ว่าเรามันตกใส่รถสอง
อื้อหือ
แค่เอาไม่เกินกันรถคันที่ตันมา ไม่ได้ต้องรถโดยครับ ผมรับก่อนเลย
อื้อหือ สุดยอด ทำนี่แหละค่ะพี่น้อง
โบราณ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะคะ
ไม่ใช่กูจอด เรื่อง